อ่ามึงอย่าเนียน
อะไรมึง
มึงไม่ได้อยู่ห้องนี้ค่ะ
โหห้องเพื่อนมันสั้นขนาดนั้นเลยเหรอวะ
สั้นกว่าแฟน
อุ้ย สั้นกว่าแฟน
ไปครับติง อยู่ได้แค่ไหนไม้
เฮ้ยมันอยู่ได้นะ
ยังมีหน้าจะถามกูอีกขนาดนี้ละ
ไม่สงสารเหรอเตียงตั้งกว้างนอนด้วยกันก็ได้มั้ง
ไม่สงสาร เพราะคืนนี้จะจู๋จี๋กับแฟน
เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
ถ้าไม่รู้เรื่องอ่ะ ไม่เล่นแบบนี้หรอกครับ
กันจูบนะ
ฮะ มึงในโหมดนี้แม่งเซอร์ไพรส์ว่ะ
ก็มีแค่มึงเท่านั้นแหละที่เห็นอะ
มึงอยากมาที่นี่เพราะมึงฝันเห็นสะพานนั้นนะนะแล้วมึงก็ฝันเห็นตัวเองอีกคนอะนะ
อืม
เขาบอกอะไรมึงบ้างอะ
เขาบอกว่าทุกอย่างจบแล้ว ขอให้ใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุข
แสดงว่ามึงก็จะไม่ฝันแล้ววะดิ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
จริงๆมันก็ดีนะเว้ย
ดียังไงอ่ะ แล้วถ้ากูไม่เห็นภาพอนาคตอีกอ่ะ แล้วถ้ามึงเป็นอะไรขึ้นมาอีก กูจะช่วยมึงยังไง
มึงแค่เราดูแลกันให้ดีก็พอป่ะส่วนอะไรที่มันจะเกิดอะแค่ปล่อยมันไปเว้ยมึงอะใช้ชีวิตโดยมีพลังวิเศษมานานเกินไปแล้วตอนนี้มึงก็แค่กลับมาใช้ชีวิตปกติแค่นั้นเอง